อยากให้เธอ อยู่ตรงนี้ด้วยกัน อยู่ในดินแดนฝัน งามล้ำเกินบรรยาย
ครับก็เดี๋ยววันที่ 28 29ทรายจะว่ายน้ำข้ามจังหวัดนะครับ จากกระบี่ไปที่ภูเก็ตเพื่อพูดถึงรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมอะครับแล้วทรัพยากรในพื้นที่ครับกระบี่มีทั้งอุทยานหาดนพรัตน์พีพีมีเกาะห้องทางบกธรณี แล้วเราก็จะผ่านพื้นที่เกาะยาวน้อย ยาวใหญ่ด้วยอะครับ เราก็จะทำสถิติประเทศแล้วครับ <laughs> ระยะทางทั้งหมด 70ทรายน่าจะว่ายประมาณ 40 แล้วมีเพื่อนมาช่วยอีกประมาณ 30อะครับ ทุกคนเป็น คนไทยล้วนเต็มใจมาเราไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายอะไรมาก แล้วเราจะเริ่มว่ายน้ำจาก หาดยาวครับที่เหนือคลอง ซึ่งเป็นจุดที่ทรายทำงานอนุรักษ์ 3 ปีที่แล้วเป็นงานแรกของทรายเลยอะครับ เริ่มประมาณตี 5แล้วก็เดี๋ยวว่ายผ่านเส้นทางเกาะปอดะ ประมาณเที่ยงไปจบที่เกาะห้องประมาณ2 ทุ่มอะครับ ก็ว่ายน้ำทั้งวันทั้งคืน แล้วก็ เราก็จะมีการไลฟ์สดผ่านช่องทาง Facebook ก็หวังว่าทุกคนในพื้นที่จะให้ความสำคัญกับงานเรื่องนี้ เพราะว่าทรายเลือกพื้นที่นี้ เพราะว่าทรายรู้สึกว่าเราเข้าใจกันแล้วทุกคนมีใจที่จะรักสีเขียวเหมือนกันนะครับ เลยทรายอยากชวน มาติดตามงานชิ้นหนึ่งที่จะไม่แสวงหาผลประโยชน์ แล้วก็ ทำเพื่อ เรียกร้องสิทธิ์ให้กับคนแล้วก็สัตว์ที่มีสิทธิ์ต่อทรัพยากรทางธรรมชาตินะครับที่ถูกคุกคามครับ
ไปทางไหนมีแต่รอยยิ้ม ดังคำขวัญเมืองน่าอยู่ ผู้คนน่ารัก
น้ำกว้างใหญ่ สดใส มรกตเขาหินปูนแปลกตา เรียงรายมากมาย เกาะน้อยและใหญ่ ป่าเขียวชอุ่มสวยงามกว่าใคร